สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่อง AJI New Car Family ค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ที่โชว์รูม MG พระนครสาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ และวันนี้อาจิอยู่กับคันนี้เลยค่ะ MG PHEV ราคา 1,359,000 บาทค่ะ และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI New Car Family ค่ะ โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปี หรือเลือกรับส่วนลด 100,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม MG พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ เรามารับชมตัวรถกันค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวอยู่ที่ 4,574 มิลลิเมตรค่ะ ความกว้าง 1,876 มิลลิเมตร ความสูง 1,664 มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ อาจิจะพาทุกท่านรับชมตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถตรงนี้เลยค่ะ โลโก้ของ MG ตรงกลางที่เป็นโครเมียม พื้นหลังจะเป็นสีดำเงาค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาค่ะ กระจังหน้าดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นสี two-tone ค่ะ ที่เป็นตัวตัด ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียม ด้านในจะเป็นสีดำค่ะ ตัดกรอบตรงนี้จะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับเรดาร์ค่ะ หรือตัวเตือนการชนด้านหน้าค่ะ มาทางด้านนี้ค่ะ ไฟหน้าค่ะ ทางฝั่งด้านนี้จะเป็นดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ แต่อีกส่วนหนึ่งค่ะที่เอจิจะให้ดูค่ะ ในไฟด้านนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential ค่ะ เห็นความแตกต่างจากฝั่งด้านนู้นและด้านนี้เนาะ เรามาลงกันที่ล้อด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นล้ออลอยสี two-tone ค่ะ สีสวยมากๆเลย เป็นเหมือนกังหันเลย ขนาด 18 นิ้วค่ะ ส่วนสเปคยางจะอยู่ที่ 235/50 R18 ค่ะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อน และยังมาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ที่เป็น MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ มากันที่ด้านข้างค่ะ ตัวกระจกด้านข้างมองข้างตรงนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยวค่ะ ด้านล่างจะเป็นรมดำพร้อมกับตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตรงนี้ค่ะ ทางฝั่งของคนขับ ด้านบนจะเป็นโครเมียม พร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะที่เป็นโครเมียมค่ะ ด้านล่างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ด้านบนค่ะ ยังมาพร้อมกับราวหลังคาที่ติดแนบกับตัวรถแบบนี้เลย จับตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีเงินนั่นเอง มากันที่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตัวกันรอยด้านข้างตรงนี้ ด้านบนและด้านล่างจะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัดกับตรงเส้นตรงกลางที่เป็นโครเมียมค่ะ มากันกับ ตัวจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่ 2 ด้านบนจะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ด้านล่างมาพร้อมกับสีที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ตัวนี้อย่างที่อาจีได้บอกไปเป็น MG PHEV ค่ะ ส่วนของตัวชาร์จจะอยู่ทางด้านขวาของตัวรถค่ะ ลงไปที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ล้อด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นล้ออลลอยสี two-tone สวยขนาด 18 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ สเปคยางค่ะ จะอยู่ที่ 235/50 R18 ค่ะ ด้านหลังยังมาพร้อมกับดิสเบรกและช่วงล่างด้านหลังที่เป็นอิสระ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันค่ะ ด้านท้ายของตัวรถตรงนี้ค่ะ ด้านบนค่ะ เราจะเจอกับ shark fin ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ โลโก้ของ MG ตรงกลางเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ อาจิจะพาดูด้านล่างกันก่อน ลงมากันเลย ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย จะเป็น diffuser สีเงินสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ที่เราเห็นเป็นจุดๆตรงนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ช่วยกะระยะด้านหลังถึง 4 จุดเลยค่ะ จะเป็นสีดำด้านหมดเลย ด้านหลังตรงนี้ค่ะ ที่เราเห็นค่ะ ตัวนี้จะเป็นท่อจริงเลยนะคะ เป็นท่อคู่เลยทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาค่ะ มาต่อกันที่ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายตัวนี้ค่ะ จะเป็นไฟท้ายแบบ LED และยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ Sequential ด้วยค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ตัวนี้ใน MG PHEV คันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับฝา สัมภาระท้าย ฝาท้ายนั่นเองค่ะ ที่เป็นแบบไฟฟ้า นี่ค่ะ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลย สามารถวางของจุของได้เยอะมากค่ะ แล้วก็จะมีที่นี่เลย ที่กันของกันตกกันหล่น พร้อมกับไฟส่องสว่างค่ะ ภายในห้องสัมภาระท้าย เปิดด้านนี้ขึ้นมาค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีตัวแบตเตอรี่ ชุดอุปกรณ์ซ่อมยางฉุกเฉินค่ะ จัดเก็บวางระเบียบได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารค่ะ แถวที่ 2 กัน ก่อนจะขึ้นไปค่ะ อาจีพาได้ดูทางฝั่งของตัวชาร์จไปแล้วเนาะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ก็จะมีที่รองรับค่ะ ก็บอกไว้เลยแก๊สโซฮอล์ E10 E0 ถึง E10 แล้วก็ 95 ค่ะ ใช้ได้ทั้งน้ำมันแล้วก็ ไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในกัน นี่เลยค่ะก้าวเข้ามาภายในห้องผู้โดยสารค่ะ มองภายในห้องผู้โดยสารคือสบายตามากๆเลยค่ะอาจิชอบในโทนนี้มากๆเลย นอกจากโทนภายในที่เป็นสีแดงที่อาจิชอบแล้วอาจิก็ชอบโทนนี้เช่นเดียวกัน เหมือนเราอยู่ในยานอวกาศเลยค่ะ legroom กว้างขวางค่ะ headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ และยังมาพร้อมกับด้านบนที่เป็น panoramic sunroof ค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมด้านหน้ากัน ส่วนของด้านหลังตรงนี้เบาะจะเป็นสี two-tone ค่ะ ตรงกลางจะเป็นสีขาวเนาะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นสีออกสีน้ำเงินหรือสีครามก็ได้ค่ะ ตามที่ ท่านผู้ชมได้มองเห็นเลย ที่เท้าแขนค่ะ วางแขนตรงกลางหรูหรามากๆเลยค่ะ นี่ก็จะมี ที่เปิดตัวนี้ก็จะมีช่องวางขวดน้ำหรือแก้วน้ำ2จุด ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ยังมีช่องเก็บของค่ะ ที่ข้างในเป็น Alcantara สีดำสวยมากๆเลยค่ะ พับเก็บได้สะดวกสบายค่ะ ตรงนี้ก็ยังสามารถเสียบ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารด้านหลังก็ได้ค่ะ เพื่อหยิบจับได้อย่างสะดวกสบาย เรามากันที่ตรงกลางกันค่ะ ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับแอร์หลังค่ะ เพื่อให้สะดวกสบายต่อผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง ตกแต่งด้วยที่เป็นเส้นขอบสีเงิน ด้านล่างค่ะ ยังมีช่องเสียบ USB ถึง 2 จุดค่ะ ใช้งานได้เยอะและคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปกันต่อกับตรงฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่เลย เราจะให้ดูตรงข้างประตูตรงนี้ค่ะ ตัวเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีเงิน ด้านหลังจะเป็นพื้นสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยกรอบที่เป็นสีเงินเช่นเดียวกัน ตรงนี้ดูหรูหรามากๆเลยค่ะ เหมือนเรา นั่งโซฟาที่บ้านเลย สามารถวางแขนเท้าแขนได้เลย เป็นหนังสีขาว พร้อมกับปุ่มกดกระจกค่ะ ข้างบนนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับนี่เลย เครื่องเสียงค่ะ ของ Bose นั่นเองค่ะ ด้านล่างค่ะ นี่ เห็นเป็นแบบ ลำโพงใหญ่ๆ พร้อมกับฟอนต์ตัว Bose เลย ด้านล่างตรงนี้ยังสามารถวางขวดน้ำได้1จุด แล้วก็วางของด้านข้างได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งจุดที่เรายังไม่ได้พาไปรับชมค่ะ ทางฝั่งของคนขับกัน นี่เลยค่ะ เราเปิดมาเลย นั่งลงไปแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ นอกจากจะมีลำโพงที่เป็นชุดเครื่องเสียงของบอสด้านนี้แล้ว ยังมีตัวระบบเหมือนเตือน มุมอับสายตาค่ะ มันจะมีตัวสัญลักษณ์บอกด้านข้างด้วย ตรงนี้ก็จะมีตัวเปิดค่ะ ที่เป็นสีเงิน พร้อมปุ่มฟังก์ชันล็อกรถปลดล็อกรถค่ะ ด้านนี้ก็จะมีตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ฟังก์ชันดูน่าใช้มากเลย ตัวกระจกค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน อัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยค่ะ โอ้ยน่าใช้มากๆเลย ด้านล่างค่ะ สามารถวางขวดน้ำได้ 1 จุด แล้วก็เอกสารด้านข้างค่ะ มาก้าวเข้ามาภายในห้อง โดยสารทางฝั่งของคนขับค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ก็คือนั่งได้สะดวกสบายมากๆเลย สัมผัสแรกที่อาจิก้าวเข้ามาตรง คนขับตรงนี้ค่ะ ก็คือมองออกไปได้ สวยสะดุดตามากๆเลย ก็ตั้งแต่พวงมาลัยตัวเบาะค่ะ เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ปรับเลื่อน ปรับเอนได้ตามความต้องการการขับขี่ของเราได้เลยค่ะ ด้านข้างจะเป็น หนังสีขาว ด้านในจะเป็นหนังสีน้ำเงินค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตมากๆเลย สามารถปรับพวงมาลัยทิศทางการปรับพวงมาลัยค่ะ สามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางค่ะ ดันเข้า ดันเข้าไปข้างในค่ะ ดันขึ้นดันลงแบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้จับได้สะดวกมากๆเลย ด้านบนค่ะ ตรงนี้ก็จะมีช่องปรับอากาศทรงกลมด้านบน ตัวปุ่ม Push Start ค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชม ภายในตัวรถกันค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิอยู่ภายในตัวรถของ MG PHEV ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านดูในส่วนของพวงมาลัยกันค่ะ พวงมาลัยตรงนี้ค่ะ ที่อาจิบอกไปเลยว่าสวยดูสปอร์ตมากๆ มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลยค่ะ ก็จะมีโลโก้ MG ตรงกลาง ปุ่มฟังก์ชันอาจิจะพาดูจากฝั่งด้านขวากันก่อนค่ะ เริ่มไล่ตั้งแต่ด้านล่างลงไปเนาะ ด้านล่างขึ้นไปเนาะ ก็จะเป็นปุ่มนี้ค่ะ ปุ่ม Super Sport ค่ะ เป็นโหมดสปอร์ตในการขับขี่ เปลี่ยนมุมปุ่มตรงนี้ได้เลย เพื่อให้สนุกในการขับขี่ค่ะ มาทางปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ ด้านบนเถิบขึ้นมาก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ ตัวใช้งานของหน้าจอมาตรวัดค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ก็จะเป็นตัว Paddle Shift ค่ะ ฝั่งด้านขวา ด้านนี้ ด้านหลังจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ เราลงมาดูทางฝั่งด้านซ้ายกันบ้างค่ะ ฟังก์ชันทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ อาจิจะให้ดูข้างหลังตรงนี้ก่อน ตรงนี้ค่ะ มองเห็นไหมเอ่ย จะเป็นในตัวฟังก์ชัน นี่ค่ะ Cruise Control จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ มันก็จะมีสัญลักษณ์บอกต่างๆมากมายเลย ขึ้นมาตรงปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงของตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะ หรือระบบเครื่องเสียงของเราค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้ และก็จะมีปุ่มตัว ฟังก์ชันในการรับสายโทรศัพท์ค่ะ Paddle Shift ด้านหลังฝั่งด้านซ้ายจะเป็นลบค่ะ ด้านขวาจะเป็นบวก ไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านรับชมกับหน้าจอทัชสกรีนด้านบนกันค่ะ
ดีที่ได้พบกันอีกครั้ง
โอ้ จะมีผู้ช่วยในการขับขี่ของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนๆ ชอบมากๆ ตัวนี้ค่ะ ตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มากเลย เหมือนเอาทีวีมาไว้บนรถเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วค่ะ จะมีตัวแอปพลิเคชันให้เราใช้งานต่างๆค่ะ ก็จะมีรองรับ Apple CarPlay ในนี้ค่ะ ในตัวของ MG ที่เขาโดดเด่นในระบบเลยก็จะเป็นตัวระบบ iSmart ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้ไป แล้วก็จะมีตัวกล้อง 360 องศาค่ะ สามารถเปิดดูได้แบบนี้เลย ก็จะมี ตัวรอบๆคันแบบนี้ มีตัว 2D 3D ดูตรงในส่วนของ แบบนี้ กดดูหน้ารถแบบนี้ได้เลยค่ะ มุมมองด้านหน้า มุมมองด้านหลัง ก็จะมีมุมมองในส่วนของล้อค่ะ ล้อยาง เพื่อตรวจสอบเวลาขับขี่ไปในระยะทางไกลๆค่ะ นี่ก็จะมีการตั้งค่า สามารถแตะตั้งค่าแบบนี้ได้เลย ก็จะมีจุดสัมผัส สามารถปิดได้อีกด้วย ใช้งานได้ง่ายค่ะ กดปุ่มออกแบบนี้ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ก็จะมีกดเข้าไปในปุ่มโฮม มีระบบนำทาง หน้าจอใหญ่แบบนี้ใช้ได้จุมากๆเลยค่ะ มากันที่ตรงนี้เลยค่ะ ช่องปรับอากาศค่ะ จะอยู่ทางตรงกลางค่ะของคอนโซลนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นที่จับขนาดใหญ่มากๆเลย พื้นหลังจะเป็น piano black สีดำเงา ตัดขอบเส้นที่เป็นโครเมียมค่ะ ทำให้รถดูหรูหรามากยิ่งขึ้น มาทางด้านนี้ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มของระบบเครื่องปรับอากาศค่ะ แล้วก็จะมีตัวปุ่มของระบบรถ ให้เราดูในระบบรถ แล้วก็จะมีนี่ ตัวโฮม เพิ่มเสียงลดเสียง อุณหภูมิค่ะ สามารถเลือกเปิดปิดตรงนี้ได้เลย และยังสามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ จะมีบอกทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ทางฝั่งคนขับค่ะ เลือกปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบของเราเลย แล้วก็จะมีในระบบอัตโนมัติด้วย น่าใช้มากๆเลย และล้ำสมัยด้วยค่ะ ลงมาด้านล่างตรงนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับฝาปิดที่ดูหรูหรามากๆเลย ตรงนี้เปิดขึ้นมาก็จะมี power outlet charge ซ่อนอยู่ทางด้านขวา 1 จุด ช่องเสียบ USB 2 จุดค่ะ ปิดการใช้งานลงไปแบบนี้ ส่วนของเกียร์ค่ะโอ้ยรูปทรงสวยงามมากๆเลย ก็จะมีให้กดตัว P ที่เป็นตัว park เนาะ แล้วก็สามารถกดลงมาแบบนี้ได้สบาย ปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายของเกียร์ค่ะ ก็จะมีตัวเปิดประตูไฟฟ้าสัมภาระท้ายค่ะ ตัวกล้อง 360 องศาค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัวสัญญาณไฟฉุกเฉิน โหมดในการขับขี่ มีตัว EV โหมดมาด้วยค่ะ มาต่อกันกับปุ่มฟังก์ชันด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มตัวช่วยลงทางลาดชัน ออโต้โฮ เบรกมือไฟฟ้าค่ะโหด้านนี้สวยงามมากๆเลย มีตัวช่องเปิดปิดแบบนี้ให้เราด้วยค่ะ เพื่อให้ดูสบายตามากยิ่งขึ้น ช่องวางของ ช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2จุด กุญแจค่ะ หน้าตาของกุญแจ เราสามารถวางแบบนี้ลงไปได้เลย ที่เท้าแขนวางแขนค่ะ จะเป็นขนาดใหญ่มากๆเลย เป็นสีขาว เปิดขึ้นไปเลย ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีช่องให้เราวางของ ช่องเก็บของ พร้อมกับตัว เป็นช่องลมค่ะ ตรงนี้เปิดปิดได้ด้วยค่ะ มาทางเบาะของผู้โดยสารกันค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกัน สามารถปรับเลื่อน ปรับเอนเบาะได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีทูโทน ด้านบนหัวหมอนจะเป็นสีขาวค่ะ กับปีกรับด้านข้างที่เป็นสีขาวแบบนี้ ตรงนี้ค่ะ อาจิชอบด้วยความที่ทำให้เราดูเป็น VIP มากๆเลยค่ะ เขาจะมีเหมือนเป็นอาคันทาร่าทั้งสองข้างเลย สวยมากๆเลย แล้วก็รองรับคอของเราค่ะ ได้อย่างนุ่มสบายมากๆค่ะ มากันที่ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้เลย กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือสำคัญของรถค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนวง พร้อมกับตัวเปิดที่ดูหรูหรามากๆค่ะ สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยด้านบน มาดูด้านบนตรงนี้กันค่ะ ในตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นให้ดูอันนี้ก่อนเลยที่บังแดด พร้อมกับกระจก มีไฟส่องสว่างให้เราได้ใช้งานกันด้วยค่ะ ด้านบน ปิดไปเลย ตรงนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัว Panoramic Sunroof ค่ะ ปุ่มฟังก์ชันจะอยู่ทางด้านนี้หมดเลยค่ะ ด้านบนตรงนี้เขาได้ทำการตกแต่งได้อย่างหรูหรามากๆค่ะ ก็จะมีไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร ตัวกระจกค่ะ ตรงนี้ค่ะ จะมีระบบตัดแสงอัตโนมัติในตัวค่ะ สามารถมองหลังได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ใน MG PHEV คันนี้ค่ะ เขายังมาพร้อมกับระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมให้รถอยู่ในเลนค่ะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ และที่สำคัญที่อาจิชอบ เพราะว่าเขามีเครื่องเสียงที่เป็นของ Bose ค่ะ จอขนาดใหญ่ ทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วค่ะ ระบบ iSmart ที่โด่งดังในของรุ่น MG เลย เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมหน้าตาเครื่องยนต์และขุมพลังของในตัว MG PHEV คันนี้กันค่ะ มารับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เปิดขึ้นมาค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย สะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆค่ะ ด้านบนค่ะจะมีแผ่นฉนวนกันความร้อนที่เป็นสีดำแผ่นใหญ่ พร้อมกับโช้คด้านข้างค่ะ ช่วยค้ำทุ่นแรงในการเปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถค่ะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลย มาดูกันค่ะว่าในขุมพลังที่เขาให้มามีอะไรบ้างค่ะ ในตัว MG PHEV คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์และขุมพลังที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Direct Injection 4 สูบแถวเรียง Blue Core ขนาด 1.5 ลิตร 1,490 ซีซี GDI พ่วงเทอร์โบ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 74.0 คูณ 86.6 มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัด 11.5 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 162 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตรที่ 1,700 รอบ ถึง 4,300 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังสูงสุด 122 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 230 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 จังหวะค่ะ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ จะได้พละกำลังรวมสูงสุด 284 แรงม้า 480 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจำนวน 6 โมดูลค่ะ ขนาด 16.6 เควัตต์ พร้อมระบบระบายความร้อน สามารถแยกซ่อมแต่ละโมดูลได้เลยค่ะ ใครที่ต้องการหารถตอบโจทย์ ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าด้วย สามารถเลือกคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ อาจิจะย้ำราคาและโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตัว MG PHEV คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,359,000 บาทค่ะ ตอนนี้ค่ะโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI New Car Family ค่ะ ดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปี หรือเลือกรับส่วนลด 100,000 บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ 02 012 6596-9 ค่ะ เข้ามารับชมรถตัวจริงกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม MG พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำพร้อมมอบโปรโมชั่นดีๆให้กับท่านผู้ชมค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI New Car Family กันด้วยค่ะ แล้วเจอกับอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ